ลูกค้าผมยาวมากวันนี้โอ้โหดู
ไปล้างตากันเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปอันเนี้ย
เอา ทรงอะไรครับวัยรุ่น
ไปสุรัก
เอาลองทรงสูงครับ
ลองทรงสูงสั้นหน่อยนะครับ
ไรมอน
โอ้โหผมขนาดนี้
อะไรนะ
ยาวไม่ตัดมากี่เดือนแล้ว
ไลมอนเหรอ อ๋อ
สามเดือนได้ไหมครึ่งปี
ไม่ได้หรอกถ้าไปอย่างนั้นน่ะ
สามสี่เดือนได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน
เมลอนเมลอนเมลอน
โอเคครับ เรา ขึ้นทรงเบอร์สองเลยนะครับผมยาวมาก
สาม
มีความผิดอย่างเงี้ยเขาไม่บอกเขา เจ็ดอยู่ดีหายไปไม่บอกไม่อะไรเลยก็เลย
เขาจะเป็นรายวิชาที่ที่เขายังแบบอยากให้นั่ง
ลูกค้าผมยาวมากนะครับ
นั่นแหละ
โอ้โหลืมทรงนะครับทรงยาวมากเลยผมต้องใช้เบอร์สองดันขึ้นนะครับ เพื่อจะเปิดทรง
แล้ว
ให้มันเห็นทรงนะครับ
เนี่ยมันสวยมันสู้เทเลทับบี้
หนามากครับ สามสี่เดือนตัดทีนะครับ ดูผมนะครับ
เนี่ยไม่ได้กันตระเป็นอย่างนี้
ยอด มองไม่มีทรงเลยครับต้องใช้เบอร์สองนะครับตามไปก่อน
อืมจัดเลยปะปะ สวยดีวะ
เปิด เปิดทางก่อนครับเบอร์สองเปิด
ต้องถามผู้จัดการ
ไป
ก่อนก่อนหา
ก่อน
คือเราต้องไปครับเราต้องไปเช็คอิน
ทรงก่อน ตอนนี้ยังไม่เห็นทรงเลยครับ ช่างโอ้โหแบตเตอรี่แทบจะไม่เข้าครับหนามากเลยผมน้องหนามาก
โอ้ยผมน้องหนามเลยครับจะหาชงเจอไหมวันเนี้ย
หนาสุดๆดูงานไปเรื่อยกันครับ
ถ้ามึงดูที่ความลำบากของของยูทูบเบอร์ต้อง ตัดต่อเอง
ไม่คิดถึงความลำบากลูกค้ามั้งไง
เดี๋ยวทำไมใช่ใช่ไหมว่ามันมองเห็นแบบดูความ ถ่ายไว้ก็มองไม่เห็น
กลางครับลองบนไปอีกทีนะครับ เพื่อจะให้มันดู ละมุนเข้านะครับตัด ใช้เบอร์สองแล้วก็ตามด้วยหวี หวียาวนะครับ เก็บตีนอีกทีนึงครับผม เพื่อจะดูสวยงาม เมื่อกี้เรานำเบอร์สองไปแล้วมันดูไม่เรียบร้อยเราจะทำให้มันเรียบร้อยครับดูให้มันกลมกลืนดูให้มันนวลดูให้มัน มีเงาครับมีมิติครับ ทำไปก่อน หลังก็เต็มขึ้นหน่อยครับให้ดูเป็นสวยงาม ดูเป็นรูปเป็นร่างนะครับตรงนี้ ลูกค้าจะได้ลองทรงสูงครับสั้นๆหน่อย จัดไปสามเดือนสี่เดือนตัดทีนึง จัดเต็มๆไปครับ มีรอย ตอนนี้เราเจ็บตีนอยู่ครับตีนผมแล้วก็ถึงกันขอบครับใช้แบตเตอรี่กันขอบยาวลงมานะครับ เพื่อจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวใช้ ใบไม้กล ตามอีกทีหนึ่ง กันขอบให้ดูสวยงามก่อนนะครับ เวลาเราทำงานจะได้ง่ายขึ้นกันจะได้ดูแบบ สวยงามกลมกลืน คมนะครับ ดูคม ต้องใช้แบตเตอรี่ แกะลายนะครับแบตเตอรี่เจาะร่องครับ กันให้เป็นรอยสวยๆครับ เดี๋ยวค่อยลงใบมีดอีกทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะตัดปลายนะครับ ปลายผมครับ เก็บตีนผมลูกค้าจะได้สั้นหน่อยก็ต้องเอาข้างบนออกนะครับ ตัด ใส่กรรไกรตัดออกนะครับ วัดก่อนนะครับ ตัดแล้วก็วัดลงมานะครับ วัดลงมาเรื่อยๆนะครับ เช็คผมนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ นี่เราลงยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากให้ดูให้ดูความเรียบร้อยนะครับ ไม่คลิปสั้นเกินก็ดูไม่ละเอียดนะครับ การตัดผม ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตัดให้ เรียบร้อยนะครับ เช็คผมให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้กรรไกรซอยอีกทีนึงครับ ข้างบนครับ ช่วงข้างบนซอยให้มันเข้ากัน ถ้าเราไม่ซอยหรือสับออกนะครับ มันจะดู ไม่กลมกลืนครับ บีก็ไม่เข้าทรงนะครับ จะเป็น ไม่ ซอยนิดๆครับ ซอยมากไปเลยเดี๋ยวผมลูกค้าหมด ซอยบางๆหน่อยนึง ซอยให้มันดูกลมกลืนนะครับ ถ้าไม่ซอยมันจะเป็นขั้นไขขั้นมันครับ จะดูไม่ไม่เรียบร้อย อันนี้ใส่กรรไกรซอยไปก่อน ซอยข้างบนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดูงาน เสร็จแล้วเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับความแตกต่างนะครับ
โอเคครับเสร็จแล้วครับ ประมาณนี้
สวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม
เมื่อกี้เป็นโจรนะครับ กับเป็นวัยรุ่นวัยเนาะเมื่อกี้เป็นโอ้โหลืมทรงไปเลย
ค่าก็จะดูดี กี่มาเป็นโจรครับ นี่เป็นหล่อเป็นแบบ โอเคไปเลยครับผม
โอเคไหมครับทรงนี้โอเคไหม อืมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ